มันอย่างอันนี้คือ เห็ดระโงกปะคือคือหัวอันนั้นแท้เนี่ยดะเต้าดู <laughs> หัวไม่อย่างเห็ดระโงกครับเห็ดระโงกคุณนะครับ กูดดอยู่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับสู่แซบเสย official ครับ กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วป๋าแจ๊คกลับมาอีกแล้ว อี พี นี้สืบเนื่องจาก อี พี ก่อนครับที่เฮาไปหาเห็ด ครับไปหาเห็ดหมายนึงได้ป๋าแจ๊คมากับหมู่ได้เห็ดระโงกมาหลายครับพวกเห็ดไข่ อ่าเห็ดผึ้ง นกยูงครับบางดอกก็เลยว่าถ้าสิแยก แยกแกงจากพ่อไผ่พ่อมันผัดมัน มันกระเทิน ก็เลยสิแกงรวมกันเลยครับแต่ว่าหลักๆแล้วนี่สิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเห็ดระโงกครับแล้วก็พวกดอกไข่ดอกจูมันดอกงามๆ ครับพี่น้องเอ้ยเอา มาก่อนเริ่มลงมือนำกัน อี พี นี้ครับก็เฮาสีมาแกงนำกันนี่ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจให้แซบเซอร์ official นำนะ ลงมือลงมือพี่น้องโอ้ยงามแท้ๆครับโอ้ยเห็ดความใส่ละเนาะเห็นอยู่บ่นี่คุณนะ สุดจัดประหลาดเอ้ยน้ำแตกอ้ายพวกครับ ไปลงมือลงมือลงมือโอ้น้ำไหลน้ำไหล เตรียมเครื่องแกงเห็ดครับพี่น้องครับ อย่าใส่น้ำลายนะครับใส่น้ำพอประมาณ อ่าพอเดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกอีกครับ เครื่องเคียงครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปส่วนแนวเห็ดส้มเฮา เฮาเก็บผักออบแอบมาอยู่ครับเดี๋ยวไว้ใส่ตอนท้ายผักออบแอบ สูตรทางคนผู้ไทยเฮ็ดครับอันนี้ท่านผู้ชมเลย อ้าวเปิดไฟ เห็ดนี่ต้องให้สุกคักๆได้ครับพี่น้องเอ้ยเพื่อมีลูกลงมา <laughs> อ๋อครับคักแท้ๆพุ่นนะ ช่วงแรกที่เปิดไฟครับ อย่าฟ้าวคนหลายได้ คนแฮงหลายเดี๋ยวดอกเห็ดมันแตก <laughs> ครับเฮาเฮาให้เห็ดมันเริ่ม เริ่มนิ่มเริ่มเปื่อยจนดีซะก่อนจั่งคนแล้วก็เริ่มปรุงครับ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายครับ เกลือ อ่า น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าครับ เกลือปลาแดกครับ อ่า ผักออบแอบเฮาใส่เห็ดส้มครับ ปรุงใส่ผงนัวไผมักครับ น้ำปลาตื้มเอาความเค็มครับ กะเครื่องปรุงแกงเห็ดบ้านๆก็สิประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มักเค็มส่ำใดมักนัวส่ำใดก็ใส่เอาใส่ไผใส่มันเลยครับตามมักครับ อ่ะช่วงนี้เฮาถ่าเห็ดสุกจักหน่อยครับ เริ่มเดือดนะครับ เฮาก็ตักฟองทิ่ม มันเริ่มเดือด ผ่อนไฟลงจักหน่อยครับท่านผู้ชม มันเริ่มเดือด โอ้ยหอม หอมน้ำปลาแดกนัวๆ ตักฟองทิ่มนะครับ อืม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 ทั้งเห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลืองครับ เห็ดไข่ เห็ดเผาะสองเม็ดใส่น้ำ <laughs> เห็ดเผิ้งนกยูงครับนะโอ้ยมีแต่เห็ดงามๆ โอ้ย เด็ดเด็ดครับท่านผู้ชมเด็ดแน่นอน เด็ดแน่นอน แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หม้อนี้เป็นเห็ดระโงกครับ พอเห็ดเริ่มได้ที่ครับท่านผู้ชม ผักออบแอบนี่เราใส่เห็ดส้มครับ เอาลงไปบาดนี้ ถ้ายังซิมเบิ่งถ้ายังบ่ส้มพอก็จั่งใส่ตื้มครับ โอ้ไอน้ำไอน้ำ หลังจากเราปรุงรสตามเรามักแล้วครับท่านผู้ชม ป๋อครับ แกงเห็ดระโงก เห็ดระโงกขาวพู้นนะครับ โอ้แม่นหยังอันนี้ อ๋อครับนะ เอาเอาบ่คนหลายแล้วครับย้านมันมุ่นครับ แซ่บแน่นอนครับท่านผู้ชมแล้วก็มาเดี๋ยวมารอซิมมารอกินนำกันครับ ร้อยครับท่านผู้ชมครับ แกงเห็ดระโงกเห็ดไข่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว แล้วก็มีเห็ดไข่ปนมาห้าหกดอกนี่แหละครับ เห็ดเผิ้งหวานห้าหกดอกนี่แหละครับปนมานำเอาเอาเดี๋ยวมารอซิมรอกินนำกันครับ เฮ้มาครับพี่น้องครับ เมนูแกงเห็ดระโงกมื้อนี้ครับเห็ดระโงกแล้วก็มีเห็ดไข่ปนนิดหน่อยแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สิเป็นเป็นเห็ดระโงกแล้วก็เป็นเห็ดระโงกแบบ เป็นไข่เห็ดระโงกก็มีครับแล้วก็เป็นดอกจูมงามๆ เห็ดไข่อันนี้เห็ดไข่ปนมา เห็ดไข่ปนมาประมาณ สองสาม ดอกนี่แหละครับนอกนั้นก็ <coughs> เป็นเห็ดระโงกทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับโอ้ยเอา ก่อนเริ่มลงมือกินนำกันครับพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ป๋าแจ็คนำหลายๆนะครับเป็นกำลังใจให้แซบเสยofficial นำแหน่มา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 ครับพี่น้อง ลุยเลยลงมือ เห็ดระโงก ซิมเอาไม้ปีแกงเห็ดระโงก จานนี้ถ้าซื้อมาแกงเนี่ยมีสองร้อยบ่ขาดหามาเองกับมือเนี่ย หวานล้วนๆ เป็นดอกจูมเลยดอกจูมเลยท่านผู้ชม ไผ่เคยกินนะสิรู้จักดีครับ อันนี้นี่เป็นไข่ไข่เห็ดระโงกครับบ่ผ่าเลย กินเอาแซ่บเอานัวกินเอาไม้ปีนะพี่น้องเด้อไผ่ยากน้ำกับมาเด้อครับเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่รู้กินก่อนเลยครับเห็ดไข่สูตรคักๆเลย โอ้ยุงกะกัด แซ่บแน่นอน เห็ดไข่ครับ แกงเห็ดตัวนี้ครับต้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ มันอย่างอันนี้คือ เห็ดระโงกก็คือคือหัวอันนั้นแทบดะเต้าดู <laughs> หัวไม่อย่างเห็ดระโงกครับเห็ดระโงก คุณนะครับ กูดดอยู่ <laughs> โอ้ย ตกเกือบเข้าตา เอาในนี้เลยท่านผู้ชม อืม อื แซ่บแบบลมเอ้ย ครับครับ จัดเป็นไข่สองหน่วยเลย ถึง เห็ดระโงกบาน เบิ่งหน้ากุ้มกิ่มมีความสุขขนาดเลย โอ้ท่านผู้ชมยากครับ มื้อนี้บ่เต็มถาดนะครับ กินเอาไม้ปีซื้อ กินเอาเลิกเอาไส้ ยังเป็นดอกจูมอยู่เลย มีเห็ดระโงก มีเห็ดระโงกเหลืองครับ แล้วก็มีเห็ดระโงกขาวปนมาพร้อม แต่ดอกน้อยๆส่วนหลายจะเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับท่านผู้ชมนะ โอ้เห็ดเพิ่งตีนเห็ดเพิ่งตัวนี้ น้ำมีความหวานนัว ครับ เห็ดระโงกหวานลื่นปื๊ด หอมผักอีตู่ครับส้มผักอบแอบ ผักอบแอบบ้านพี่น้องเอิ้นอย่างบอกกันเด้อครับ เสียดายเสียดาย ขายอยู่ตลาดจานหนึ่งสิบดอกสองร้อยพี่น้องเลย ป๋าแจ็คไปหาเอาเลย <laughs> ไปหากินเองรู้สึกสิแซ่บกว่า ดอกนี้คักคักดอกนี้คักยังจูม ดอกนี้คักดีครับยังจูมอยู่ อืม อืม บ่พา อยากให้เห็นชัดๆว่าเป็นดอกเห็ดระโงก คือหัวอย่างนี้ <laughs> อืม ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย แซ่บเอาหมายปีพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดระโงกครับ หวานล้วน คัก ไปหามาเอกกับมือครับ ถ้าอยากฮู้ป๋าแจ๊คไปหาอยู่ไสกลับย้อนกลับไปเบิ่ง อี พี ก่อนครับ ไปกับทีมงานเมียจ่ม ป๋าแจ๊คเป็นผู้มานกับหมู่พร้อม ได้เห็ดระโงกหลายกับหมู่นะมาแกงสู่พี่น้องได้ซิมได้กินเบิ่งมานี่ครับ เอา ผ่าน อี พี นี้ พี่น้องผู้ใดกดไลค์กดติดตามขอให้ได้กินนำ ขอให้ได้ซิมนำ แซ่บๆนัวๆหวานๆคืนนี้โอ้ยคักหลายท่านผู้ชมเลยครับ เอา กดติดตามมาเลยครับหน้าเฮ็ดยังบ่หมด อี พี หน้านี่ป๋าแจ๊คสิพาไปเฮ็ดหยังครับ อี พี หน้าสิเอาหยังมาเฮ็ดกินครับได้เมนูหยังมาสู่พี่น้องกิน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วบ่พลาดทุก อี พี แน่นอนครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับกดติดตามแซบเสย Official เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คและกับทีมงานเมียจ่มให้กันหลายๆนะครับกลับมาพบมาพ้อกัน อี พี หน้าครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย แซ่บคักอีหลี